สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านเลยนะคะ ช่องสูตรหวยทำเงินนะคะนำแนวทางของหวยรัฐบาลลาวสตาร์แล้วก็ฮานอยมาฝากนะคะ วันนี้ก็จะมีของมาเลแล้วก็อียิปต์ให้ด้วยเนาะ ก็หยุดลงมาวันสองวัน <laughs> วันนี้วันที่ 26 วันอาทิตย์เนาะวันหยุด น่าจะแบบ อันนี้ ต้องตัวนี้จะปิดไว้นิดนึงต้องรีบอันนี้นิดนึงนะคะ อันนี้แนวทางอันนี้แอดจับเป็นชุดวินไปนะคะ จริงๆตัวนี้คือแบบ วินตัวนี้คือดีไลท์กดให้ ทีคำนวณน้ำชอบพลาดนะคะ ถ้าไม่เจอแอดใน YouTube ก็ให้เข้ามาในกลุ่มได้นะ กลุ่มนี้ก็จะมีแนวทางให้ทั้งวันเลยนะคะ ก็ ไลน์ก็ 0891180170 นะคะ ทักมาได้เข้ากลุ่มฟรีนะคะ ก็ลงแนวทางทุกแนวทาง อันนี้ ลาวสตาร์อันนี้ฮานอยทำเป็นรวมให้เลยนะคะ เพราะว่าแยกกันเราก็บางทีก็ไม่ เดี๋ยวนี้นอยก็ยากขึ้นนิดนึงอ่ะ ยากขึ้นนิดนึง นอยฮานอยเที่ยงออกผลไปแล้วนะคะ ออก 99059 นะคะ ลองดูว่าน่าจะไหล 5 กับ 9 แน่เลยเนาะ อาจจะนะ ลองดู แอดมีกลุ่ม VIP ด้วยนะคะ เป็นกลุ่มพิเศษนะคะ เป็นกลุ่มพิเศษนี่ก็ จะฟันเลขเน้นเน้น ให้บ้างนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ แต่ก็จะมีฟันให้บ้าง อันนี้อียิปต์ นะคะ อียิปต์กับมาเลดูซิว่าจะ ลงด้วยกันได้ไหมอ่ะ โอเคอียิปต์กับมาเล กล้องเบี้ยวหรือสมุดเบี้ยว ประมาณนี้ ลองดูเป็นแนวทางกันนะคะ ลองดูที่ตัวเด่นอะไรนี้ด้วยว่าชนไหมอะไรไหมก็ดูจากที่ แอดจับ วันนี้เหมือนจะ 7เยอะนะ เนาะ ใช่ไหมดูนี่ก็เด่น7นี่ก็เด่น7อันนี้ก็เด่น7ลาวสตาร์นี่แหละไม่ได้ลง7อ่ะเดี๋ยวไล่ทวนอีกนิดนึง อันนี้มาเลกับอียิปต์ ของแนวทาง ออมสินกับ รัฐบาลไทยเดี๋ยวแอดคำนวณก่อนแล้วเดี๋ยวแอดจะลงให้เนาะ อันนี้ฮานอย อันนี้ก็ลาวสตาร์ งวดที่แล้ว ที่ลงให้ธกส.จริงๆไป ลงรวมกันหมดเอ๊ะหรือเปล่าใช่รวมกันธกส.ออมสินแล้วก็รัฐบาลไทยรวมกันหมด รอบนี้มีไหมมีธกส.ไม่น่าจะไม่มีก็มีธกส.หลุดส่วน ออมสินเข้า84ไม่84 85 85มั้งใช่85แล้วก็ รัฐบาลไทยเข้าล่าง53ออมสินเข้าบน85 85หรือ58 85อันนี้ฮานอย แล้วก็อันนี้อียิปต์กับมาเล ไล่อีกรอบสุดท้ายอ่ะอันนี้คือ แนวทางลาวสตาร์กับฮานอยรวม ฝากเป็นแนวทางประมาณนี้นะคะ แอดฝากไว้ตรงใต้ตรงคำอธิบายให้เนาะเพื่อสมาชิกดูด้วยเนาะ นะคะ ฝากคำ เตือนทิ้งท้ายด้วย คำเตือนทิ้งท้ายโปรดใช้วิจารณญาณเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติตัวเลขทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อการลงทุนมีความเสี่ยงลงทุนตามกำลังทรัพย์สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายขอขอบพระคุณที่ติดตามนะขอให้โชคดีเฮงๆปังๆทุกท่านเลยค่ะ